เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็น4เรื่องที่ผู้สูงอายุจะต้องรู้และ4เรื่องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องปฏิบัตินะครับมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ท่านผู้สูงอายุเนี่ยเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับทีนี้ใน4เรื่องที่จะต้องรู้เนี่ยและท้องถิ่นต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ วันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือ แจ้งแนวทางการรับลงทะเบียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2565 มานะครับ โดยเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว5752 ลงวันที่ 25 กันยายน 2563 ซึ่งเราได้พูดคุยกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ถึงวิธีการลงทะเบียนนะครับว่าเป็นผู้สูงอายุกลุ่มใดกันบ้างในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะใน ประเด็นของผู้สูงอายุที่มีการย้ายภูมิลำเนามีการย้ายที่อยู่นะครับว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรและท้องถิ่นเองจะต้องปฏิบัติอย่างไรโดยในข้อ 3 ของหนังสือซักซ้อมแนวทางการรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ว่ากรณีผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วก็คือคนที่ได้รับเงินอยู่แล้วเนี่ยมีการย้ายภูมิลำเนาย้ายที่อยู่ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องดำเนินการดังนี้นะครับ1ก็คือให้ท้องถิ่นแห่งเดิมนะครับ ที่เป็นคนจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเนี่ยแจ้งให้ผู้สูงอายุทราบว่าผู้สูงอายุจะต้องไปลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท้องถิ่นแห่งใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายนของปีนั้นๆนะครับในปีนี้ก็คือภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สูงอายุถ้าทราบตรงนี้นะครับถ้าท่านย้ายจากอบต.1 เทศบาล1ไปอยู่อบต.อีกแห่งหนึ่งหรือเทศบาลอีกแห่งหนึ่งนะครับให้ท่านไปลงทะเบียนภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ลงทะเบียนที่ใหม่นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์รับเงินไป1ปีนะครับ ข้อ 2ในระหว่างปีงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่เนี่ยก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นยังคงจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปจนกว่าจะสิ้นปีงบประมาณก็คือเดือนกันยายน 2564 นะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผู้สูงอายุ มีการย้ายที่อยู่นะครับ คือย้ายที่อยู่ในเดือนมกราคมของปี งบประมาณ 2564 ไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่นะครับเมื่อไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินในที่ใหม่นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิมอบต.หรือเทศบาลแห่งเดิมที่ท่านเคยรับอยู่เนี่ยจะยังคงจ่ายเงินไปจนสิ้นสุดเดือนกันยายน 64 นะครับแล้วก็จะตัดรายชื่อท่านออกไปและท่านจะไปรับเงินในท้องถิ่นแห่งใหม่เนี่ยในเดือนตุลาคมปี 64 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องที่จะต้องรู้ในเรื่องที่ 3 ก็คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่เนี่ยที่ได้รับลงทะเบียนและคำขอรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาเป็นผู้จ่ายเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุผู้นั้นเนี่ยตั้งแต่ปีงบประมาณถัดไปก็คือเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือท้องถิ่นแห่งเดิมเนี่ยจ่ายมาจนถึงเดือนกันยายน 64 ท้องถิ่นแห่งใหม่ก็จะจ่ายตั้งแต่ 1 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ ต่อมาข้อควรรู้ในข้อที่ 4 ก็คือ กรณีที่ผู้สูงอายุได้ย้ายภูมิลำเนานะครับแต่ท่านไม่ได้ไปลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท้องถิ่นแห่งใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เนี่ยนะครับทำให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งใหม่ และภายหลังเนี่ยนะครับภายหลังท่านได้ไปลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท้องถิ่นแห่งใหม่แล้วนะครับก็ให้ท้องถิ่นแห่งใหม่ดำเนินการตามข้อ 3.3 ก็หมายถึงว่า ท่านก็จะเสียสิทธิ์ในปีนั้นเลยนะครับถ้าเลยเดือนพฤศจิกายน 64 ไปแล้วยกตัวอย่างเช่น ท่านย้ายภูมิลำเนาไปแล้วแล้วไม่ได้ลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียนนู่นเลยครับเดือนกุมภาพันธ์ปีงบประมาณ 2564 นะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเลยนะครับที่เก่าก็ไม่สามารถจ่ายให้ท่านได้ที่ใหม่ก็ยังจ่ายให้ไม่ได้นะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 จะได้รับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะไปเริ่มตุลาคม 2564 นั่นเองนะครับและนี่ก็คือใน 4 เรื่องที่ผู้สูงอายุและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องรู้และต้องปฏิบัติมิฉะนั้นแล้วผู้สูงอายุจะเสียสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ